ชัดค่ะ
ชัดนะคะ อ่า โอเค อ่า วันนี้ครูสอนอยู่ที่บ้านนะ ไม่ได้ไปโรงเรียน อ่า โอเค บทใหม่คือเรื่องนี้ลูก อ่า บทนี้นะ นักเรียนอ่านออกไหมคะเนี่ย มันคืออ่านว่าอะไร เออ ใครอ่านออกบ้าง อ่านออกไหม
Active and passive voice.
เออ active and passive voice เก่งมาก ใครตอบลูก เร็ว
ชนิดาพรค่ะ
ใครนะลูก ชนิดาภาเหรอ โอ้หนูมิ้นไปอยู่ไหนมา
ค่ะ
คิดว่าไปเกาหลี
เอ่ออยู่
<laughs> กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเกาหลีแล้วค่ะ
โอ
ค่ะก้ลับมาแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก เก่งมาก good job เมื่อวานหนูมิ้นได้กี่คะแนนลูก
ได้หกค่ะ
หกเหรอ หนูมิ้นไม่ได้
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอาจารย์มันมันมันไม่ทันอาจารย์
อ๋อ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ไปไปแก้ตัวใหม่ ไปตกลงกับเพื่อนว่าจะสอบวันไหนนะ หนูมิ้นนะ ครูจะเลือกคะแนนครั้งที่ทำได้ดีที่สุด หนูมิ้น what's your number หนูมิ้นจ๋า what's your number
เอ่อ thirty-one ค่ะใช่ป่าวะใช่น่าจะใช่ค่ะสิบ เอ็ด
thirty one นะจ๊ะ อ่า โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลย Active and Passive Voice นักเรียนเคยเรียนไปบ้างยัง เรื่องนี้ตอนมต้นเรียนไหม Active and Passive Voice ได้เรียนไหมคะ ไม่ได้เรียนเนาะ อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ คราวนี้เราลองมาดูซิว่า Active and Passive Voice คืออะไร นักเรียนอย่าลืมนะ เดี๋ยวจบคาบนี้ครูจะให้ทำ exercise สิบห้า ข้อ ยี่สิบ คะแนน เพราะฉะนั้น วินาทีนี้เป็นต้นไปกรุณา please pay attention when you study because you will take uh, the exercise after you finish your class นะ อ่ะ ดูนะจ๊ะ active คืออะไรเอ่ย อ่า พูดอย่างนี้นักเรียนอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร อ่ะ เราลองมาดูซิว่าคืออะไร อ่ะ read it together one two three read it together หลับแล้ว read it together อ่านอ่านพร้อมกันลูก one two three
Active voice
เอาเลยกิฟซี่นำเลยเดี๋ยวเพื่อนตามเอง
Active voice คือ
คือโครงสร้างของประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำกริยา
เป็นผู้กระทำกริยาเอง
เออ อ่ะ เอาเป็นไรกิฟซี่ อ่ะ คราวนี้ครูจะพาท่องนะ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงงๆ เดี๋ยวครูจะพาท่อง อ่ะ พูดตาม active ประธานทำเอง active ประธานทำเอง แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive อ่ะ พูดตามลูก active ประธานทำเอง พูดตาม
Active ประธานทำเอง
ที่ประธานทำเอง
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้
อ่า
passive
เออกิฟซี่ไหวไหมเนี่ย <laughs> เอาใหม่ลูก active ประธานทำเองอ่ะ active ประธานทำเองแต่ถ้าถูกทำนั้นใช้
Active ประธานทำเอง
passive อ่ะ พร้อมกัน one two three
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive
เออ ใครพูดมาร์กเหรอลูก มาร์กเก่งมาก
พิพัฒน์
ใครนะลูก
พิพัฒน์ครับ
พี่อ๋อพิพัฒน์เหรอ เก่งมาก เยี่ยมเอ่อ five slash three ใช่ไหม five slash three มอสใช่ไหมลูก ใช่มอสไหม
ครับ
โอ้เก่งมากมอส
ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หายไปนานเลยนะมอส เออ อ่ะ โอเค
ยังไงก็เข้าทุกวันแหละครับ
อ้าว ดีมาก เยี่ยม good job อ่ะ พูดใหม่ลูก active ประธานทำเอง พูดตามลูก
Active ประธานทำเอง
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive
อ่า ต้องให้คะแนนแล้วแหละมอส อ่ะ ใครใครพูดครูให้คะแนน เอาใหม่ลูก active ประธานทำเอง
Active ประธานทำเอง
Active ประธานทำเอง
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive
แต่ถ้าถูกทำนั้น
แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้
ถ้าถูกทำแล้วใช้แพ passive
passive อ่าเก่งมาก
แพสซีฟ
อ่า อ่า มีกิฟซี่ แล้วก็มีหนูมิ้นใช่ไหม กิฟซี่ หนูมิ้น หนูมอสด้วย เออคนอื่น
หนูหนูกนกพรค่ะ
อ่ากนกพรสอนสิงห์กลับมาแล้วเหรอ อืม หายไปไหนมาจ๊ะ What's your number กนกพรสอนสิงห์
โปรตีนค่ะ
fourteen เยี่ยมมาก กนกพรกลับมาแล้ว หนีไปเกาหลีมาละสิ อ่า โอเค คราวนี้ active เขาบอกว่าประธานเป็นคนทำ แต่ถ้า passive ก็คือถูกอะไรลูก ถูกทำ อ่า พูดอย่างนี้หนูหนูยังงงงหนูยังไม่เห็นภาพหรอก
ถูกทำ
อ่า เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง เขาบอกว่าในประโยคเนี่ยมันหนึ่งต้องมีประธาน ประธานก็คือคนทำใช่ไหมลูก ส่วนกริยาก็คือการกระทำส่วน
การกระทำ
กรรมก็คือผู้อะไรลูก
ผู้ถูกกระทำ
เออ ผู้ถูกกระทำใช่ไหมอ่ะทำไมมอสเก่งจังเลย มอสเก่งมากเลยเนี่ย
อ่ะ
เออแล้วยุยุทธเอ่ออะไรนะ ยุทธศักดิ์มาไหมเนี่ยวันนี้ ไม่ได้ยินเสียงยุทธศักดิ์เลย ยุทธศักดิ์อยู่ไหมลูก
มาครับมาครับ
เออ เก่งมาก ยุทธศักดิ์ เออสี่ทับสามมีใครมาบ้างนอกจากยุทธศักดิ์พิพัฒน์สองคนเหรอ อ่ะ เดี๋ยวครูจะพูดนะ I eat อ่า Mangoes อ่า ฉันกินมะม่วง I eat mangoes อ่า คราวนี้ครูจะถามนักเรียนว่าประโยคนี้หนูว่าเป็น active หรือเป็น passive อ่า คราวนี้หนูจะรู้ได้ไงว่าเป็น active หรือ passive หนูก็ต้องร้องเพลงที่ครูพาร้องเมื่อกี้อะเอาใหม่ลูกร้องพร้อมกัน one two three active ประธานทำเองอ่า active ประธานทำเองแต่ถ้าถูกทำนั้นใช้
Active ประธานทำเอง
passive ถามว่าประโยคเนี้ย ประธานกินมะม่วงเองป่ะ
กินเองค่
เอง
เออกิน
ะ
ค่ะ
เองเป็น active หรือ passive
เฮ้ยมาตอบพร้อมกันทำไมอ่ะ
เออ เป็น active เป็น active หรือ
จะจะยังไงอ่ะ
เป็น active หรือ passive ลูก
Active
แอดที
แอคที
เออ เพราะประธานเขาบอกว่า
ค่ะ
active ประธานทำเองประธานเป็น
ประธานทำเอง
ประธานทำอะไรลูก เขาบอกกิริยาก็คือการกระทำประโยคนี้เขาทำอะไร เขา
กิน
กินมะม่วง
ทำอะไร
มะม่วง
กินมะม่วง
กิน เขาบอกว่ากรรมก็คือถูกกระทำผู้ถูกกระทำอันนี้อะไรถูกกินลูก
มะม่วง
มะม่วงค่ะ
เออ มะม่วงถูกกิน
Mango
เก่งมาก ดัง
yes
ดังนั้นประธานก็คือ I กิริยาก็คือกิน กรรมก็คืออะไรลูก
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงเออมะม่วงมันถูกกิน
มะม่วงค่ะ
มันเป็นกรรมอ่าดังนั้น
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดมะม่วงกินประธานล่ะคะ
มะม่วงกินประธานได้เหมือนกัน นี่
หนูหนูว่าเขาแปลกค่ะ
เอา <laughs> ใครลูกกิฟซี่เหรอ
ฮะ
กิฟซี่หรือใคร
ใช่ค่ะหนูว่ากิฟซี่เขาแปลก
ย่าไม่กินนั่นเหรอ
อ่า
มาซื้อมาให้อะที่ย่าไปซื้ออะ
ถ้ามะม่วงถูกกินก็จะได้เป็นอะไรลูก mangoes อ่า ใครเข้ามา ยุทธศักดิ์ ยุทธศักดิ์หลุดเหรอ mangoes อ่า mangoes ทำไมต้องเติม es ใครตอบได้ได้ two points ทำไม mango ต้องเติม es เอ๊ความรู้ม สี่แล้ว ใครตอบได้
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่เติม
ใครตอบ
es มันจะเป็น mango ค่ะ
เอาไหวไหมเนี่ย ไหวไหม <laughs> ไม่ใช่ลูกยังไม่ถูก เอาเร็ว ความรู้ม สี่เลยนะ ครูเคยสอนไปแล้ว ตอบไม่ได้ครูเสียใจนะเนี่ย เอาเร็ว ติ๊กตอก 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 ใครตอบได้ลูก
เดี๋ยวไปย่างแป๊บนึง
เออ
เรียนอยู่
ทำไม mango เติม es เพราะว่า mango ลงท้ายด้วยอะไรลูก
โอ
ลงท้ายด้วย o อ่า มันจึงเติมอะไรลูก เติม
E S
es เออ หมายถึงมะม่วงหลายใบ อ่ามะม่วงหลายใบใช้ is หรือ are มะม่วงหลายใบ is am หรือ are
R
are
อาค่ะ
อ่า คราวนี้เขาบอกว่าให้ตามด้วย verb ช่องสาม เวลาที่บอกว่าถูกกิน verb ช่องสามของคำว่ากินคืออะไรลูก Verb ช่องสามของคำว่ากิน eat ate แล้วก็อะไร
Eaten.
Eaten อ่า by จาก I เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นรูปของ object pronoun object pronoun ของ I คืออะไรจำได้ไหมเอ่ยม สี่ เรียนไปแล้วเรื่อง pronoun object pronoun ของ I ก็คืออะไรลูก me
มี
ก็จะแปลว่ามะม่วงถูกฉันกิน อ่า mangoes are eaten by me แปลว่ามะม่วงถูกฉันกิน อ่า ดังนั้นประโยคไหนเป็น active ประโยคไหนเป็น passive ลูก ประโยคไหนเป็น active ประโยคไหนเป็น passive
ประโยคที่ประโยคล่าง ประโยคบนเป็น active ประโยคสองเป็น passive ค่ะ
แพ็คทีฟ
อ๋อ เก่งมาก เยี่ยม เพราะเพลงเขาบอกว่า active ประธานทำเอง
Active ประธานทำเอง
แพ็คที่ประธานทำเอง
เออ active ประธานทำเอง แต่ถ้าถูกทำนั้นใช้ passive
ทำ แพ็คทีฟ
เออ
Passive
ที่ถูกทำก็คืออะ
เก่งมาก
อะไรถูกกินลูก อะไรถูกกิน
มะม่วง
มะม่วงค่ะ
มะม่วง ถูกฉันกิน อ่า ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า active กับ passive
เดี๋ยวพัดลมด้วยร้อนเลย
มันจะเป็นยังไง
พัดลมเลยนั่งเลย
เสียงใครคุยกัน พิพัฒน์คุยกับใครลูก
เปล่าเปล่าครับ
อ่า คราวนี้นักเรียนมาดูโครงสร้างก่อนนะลูก โครงสร้าง โครงสร้างภาษาอังกฤษเรียกว่าสะสะอะไรลูก struct อะไร
Structure ค่ะ
structure เยี่ยม โอ้ย กิฟซี่ปรบมือรัวเลยเก่งมาก
พงพงเพชร number nine มัธยม five slash one ค่ะ
เออ ไหน
number nine
ไหนบอกว่าไม่ให้เรียกพงเพชรไง
oh I'm sorry ชื่อมันชื่อจริงค่ะ
บอกว่า บอก
ตอนบอกบอกว่าให้ลงคะแนนให้ต้องใช้ชื่อจริง
บอก อ๋อ คราวนั้นคราวนั้นครูเรียกพงเพชร กิฟซี่บอกว่าไม่ใช่พงเพชรค่ะ กิฟซี่
มันมันมันเต็มรถไปค่ะ รู้สึกเขินเขินอาย
รู้สึกเขิน อ่า ดูนะลูก
yeah
structure โครงสร้างนะ อ่ะ โครงสร้างของ active voice ก็คือหนึ่งจะมีประธานตามด้วยอะไรลูก verb แล้วก็เป็น object อ่า เมื่อกี้ครูบอกแล้วประธานก็คือคนทำใช่ไหม เมื่อกี้ใครกินมะม่วงนะ เมื่อกี้ใครกิน
อาย
I เออ
เอา
I นี่เขาทำอะไร
เขากิน
เขา eat
กิน
ส่วนอะไรถูก eat ลูก อะไรถูก eat
มะม่วง
Mango.
mangoes อ่า เวลาเป็น passive เราก็เอาอะไรลูก เอา mangoes ย้ายขึ้นมาเป็นอะไรลูก เป็นประธาน ตามด้วย verb to be เห็นไหม verb to be มี is am are มะม่วงหลายใบ เราใช้อะไรลูก มะม่วงหลายใบ
อา
อ่า ตามด้วย by ว่ากินโดยใคร เมื่อกี้ประธานเป็น I เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก
มี
มีเก่งมาก โอ้พิพัฒน์สุดยอดเลย number one เลย เยี่ยมเยี่ยม ยุทธศักดิ์ตอบได้นะ ยุทธศักดิ์ขอเสียงหน่อย ยุทธศักดิ์ ยุทธศักดิ์
ครับผม
อ๋อ เยี่ยมมาก ยุทธศักดิ์ตอบได้นะจ๊ะ อ่ะ
โอเคครับ
ถ้า him นี่ก็คือมา ถ้าปะ him มาจากอะไร him มาจากอะไรลูก
Him มาจาก มาจาก he ค่ะ
เออ him มาจาก he ใช่ไหมเออ ถ้า her นี่มาจากอะไร
Her มาจาก she
เออ มาจาก she ถ้า them มาจากอะไรลูก them มาจากอะไร
They มาจาก they
Them มาจาก they
มาจาก they you ล่ะลูก
You มาจาก your
You มาจาก you
you you หนูมิ้นตอบถูก มาจาก you อ่า me มาจากอะไรลูก
Me มา
Me มา
ไอ
จาก I
จาก I
I นะลูก อ่า us มาจากอะไรลูก us มาจากอะไร อัน
Us
us
สุดท้ายเลย
มาจาก
มาจาก we
โอ้ยเก่งมากหนูมิ้น
เอ้ย อ๋อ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 ถูก
ถูกถูกถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว หนูหนูมิ้นไม่มั่นใจ
<laughs>
อ่า เก่งมาก
Excellent excellent.
excellent good good job อ่า หนูมิ้นสนิดาภาชาลีน้อย เออ น้องสาวมาอยู่ห้องมสี่ทับหนึ่งด้วยเนาะ
อุ๊ยอย่าอย่าพูดถึงเลยค่ะ
เออ นะ น้องสาว
<laughs>
น้องสาว อันนี้น้องสาวไปรับหนังสือนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะไปแล้วค่ะ
เออ มารับกับครูนภาลัย เพราะวันนี้ครูติดสอนพวกหนู
ที่สอง
เออ อ่า โอเค เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นถ้าหลัง by หนูจะใส่ he she it you we they ได้ไหมถ้าถ้าหลัง by ใส่แบบนี้ได้ไหม he she it you we they ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ เพราะหนูต้องใส่ให้อยู่ในรูปของ object อะไรลูก object pronoun
Pronoun
Now
จาก he ต้องเป็น him จาก she ต้องเป็น
her
her จาก they ต้องเป็น
them
Them
them จาก you ต้องเป็น
you
You
you เหมือนเดิม จาก I ต้องเป็น
me
me จาก
Me
we ต้องเป็น
us
us โอ้เก่งมาก
Us.
เยี่ยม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  สุดยอดสุดยอด
มัธยมปลายแล้วนาค่ะ
เออ
ใจเย็นก่อนเตง
ไม่ไม่ไหวนะหิวคะแนนมาก
เออใจเย็น เออ ไม่ได้ยินเสียงหนูกิฟเลย หนูกิฟมาไหมรัติมา
มาค่ะ
เออ หนูกิฟตอบได้นะจ๊ะ หนูกิฟ หนูโมมาไหมเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะ
หนูโมมาไหม ไม่ได้ยินเสียงหนูโมเลย อ่ะโอเค สไลด์ต่อไป
อาจารย์คะอาจารย์คะ
จ้ะ
เรียกหนูโมเรียกเรียกเรียกโมไม่มาละค่ะต้องเรียกวิญญาณโมวิญญาณโมมาโมไม่ค่อยมาเท่าไหร่
อ่า
แซวเพื่อนนะกิฟซี่
เออเซลโอ้โห ขอซื้อเสียงหัวเราะได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่าโอเคดู
ช่วงนี้รู้สึก happy ค่ะ
ดูต่อนะลูกอ้าวคราวนี้ เออเวลาเราทำเป็นเอ่อ active กับ passive เนี่ย บอกแล้วต่อไปนี้ต้องตั้งใจฟังนะลูก เดี๋ยวจะมี exercise ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าทำ exercise ไม่ได้ แต่บอกแล้วนะ ครั้งนี้ไม่จับเวลาและไม่มีอัตนัยเป็น choice ล้วนๆ ง่ายๆ ตั้งใจเรียนมี สิบห้า ข้อ ยี่สิบ คะแนน อ่ะ present simple tense จ้ะ
อ่ะนะ คะ มันอ่าอ่า exercise นี่เป็นแบบเขียนหรือว่าเป็นเป็นแบบเหมือนเดิมคะ
เป็น choice ไงลูกไม่มีเขียน ไม่มีจับเวลาทำแบบชิวๆไปเลย
อ๋อโอเคโอเคเป็นโอเค thank you เออเอาเอาเอาต่อเลยค่ะ
จ้ะอ่ะคราวนี้ดู present simple tense คราวนี้ตอบให้ชื่นใจหน่อยสิว่าไอ้ present simple tense เนี่ยมันคืออะไร เราเรียนกันไปแล้วตอนม สี่ ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ present simple tense คืออะไรคะ เออ หนูกิฟตอบได้ไหมลูก หนูกิฟ present simple tense คืออะไรคะ ตอบได้ไหมลูก
เหตุการณ์ที่เกิดปัจจุบันอุ้ยหรือเปล่า
เออ หนูหนูกิฟเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรนะลูก
หรือเปล่า ในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
เก่งมาก เยี่ยม good job
กิฟซี่ค่ะกิฟซี่ค่ะ
ถูกต้องไม่ใช่พงเพชรแล้วนะ
ไม่ใช่ค่ะกิฟซี่
กิฟซี่นะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อ่า เห็นไหม จะมีปัจจุบันต้องใช้ verb อะไรลูก verb อะไร ปัจจุบันต้อง verb one หรือ verb two เดี๋ยว ปัจจุบันต้อง verb one หรือ verb two ลูก verb one
verb one ค่ะ
อ่า นะ อ่ะ เราทำยังไง verb one อ่ะ ครูจะยกตัวอย่างประโยคใหม่ เช่นเราบอกว่า I do my homework. I do my homework. อ่า What is subject from this sentence? What is subject from this sentence? ประโยคนี้อะไรเป็นประธานลูก
ไอ
I
I เก่งมากใครตอบลูกได้ยินเสียงผู้หญิงแผ่วๆ
ไอ ค่ะ
ใครลูก ใครตอบว่า I
กัญญาพร
กติกาของเราใครตอบถูกต้องบอกชื่อนะลูกไม่งั้น เดี๋ยวจะไม่ได้คะแนน ผู้หญิงเมื่อกี้ใครตอบว่า I ติ๊กตอกติ๊กตอก I เป็นประธานใช่ไหม เออ I เป็นประธาน ทีนี้ I เป็นประธาน อะไรเป็น verb ลูก อะไรเป็น verb I do
ดู
ดู
ค่ะ
I
ดู
เออ do เป็น verb ใครตอบลูก เดี๋ยว ผู้หญิง ผู้หญิงเมื่อกี้ใครตอบ
รัตติมาค่ะ
เออ หนูกิฟนะ
กัญญาพรด้วยค่ะ
กัญญาพรเหรอลูก กัญญาพร
ใช่ค่ะ
five slash two what's your number กัญญาพร
ไม่แน่ใจค่ะ
กัญญาพรเลขที่เท่าไหร่เนาะติ๊กตอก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 กัญญาพร ลิตเลิศนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
twenty-two จ้า หนูกิฟต์รัติมาเลขที่เท่าไหร่จ้าหนูกิฟต์
Thirty-three ค่ะ
เท่าไหร่นะลูก
Thirty-three ค่ะ
thirty-three สามสิบสามนะจ๊ะ อ่า เจอแล้วจ้ะ อ่า กริยาก็คือ do ใช่ไหมลูก อ่าคราวนี้ object คืออะไรคะ I เป็น subject นะ I subject ก็คือผู้ผู้ทำใช่ไหมผู้ทำอ่ากรรมก็คืออะไรนะลูก do do นี่เขาเป็น object หรือเป็น verb เป็น verb ก็คือการกระทำส่วน my homework เป็นอะไรนะลูก my homework เป็น object ก็คือสิ่งที่
Object
สิ่งที่ถูกทำใช่ไหมลูก อ่า สิ่งที่ถูกทำ
ค่ะเป็นกรรมค่ะ
อ่า คราวนี้ประโยคเนี้ย I do my homework เนี่ย อาจารย์ถามว่ามันเป็น active หรือเป็น passive อ่า เรามาร้องเพลงอีกหนึ่งรอบ active
เป็น active ค่ะเอา
Active Active
active ประธานทำเอง
active ค่ะ เพราะประธานทำเอง
เออแต่ถ้าถูกทำนั้นใช้อะไรลูก
มาประธานทำเอง Passive
Passive
passive ดังนั้นประโยคนี้เป็น
Passive
act อะไรลูก
Active
active เก่งมาก
Active
เก่งมาก good job
เก่งมากเก่งมาก
อ่า เก่งมาก very good ทีนี้ถ้าเป็น
เยี่ยม
passive เราทำไงอ่ะ อ่ะ เรามาดูด้านขวามือนักเรียนเห็นไหมลูกขวามือ เขาบอกเวลาเป็น passive เราต้องย้ายอะไรมาไว้ข้างหน้า ย้ายอะไรมา
ย้ายกรรม
ย้ายกรรมก็คือ
Object
object object ในประโยคเมื่อกี้คืออะไรนะลูก
ไร
My homework
เออ my homework ใครตอบลูก กัญญพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมาก my homework อ่า การบ้าน is am หรือ are จ๊ะ การบ้านอันเดียวหนึ่งอันสองอัน
Is.
Is
เอ่อ is ใช่ไหมการบ้านต้อง is อ่า คราวนี้ตามด้วย verb ช่องสามของคำว่าทำ เออ verb ช่องสามของคำว่าทำคืออะไรลูก do did แล้วก็อะไร do did done เออ do did done verb ช่องสามของคำว่าทำอ้าว
The
โดยใครทำโดยใคร by อะไรลูก
มี
โดยโดยมี
by by me by
by me
มี
I ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอะไรจึงไม่ได้ลูก เพราะอะไรจึงไม่ได้ เพราะว่าหนูต้องใช้ในรูปของ object อะไรลูก object
Object pronoun
pronoun เก่งมาก ใครตอบนะลูก ผู้ชายพิพัฒน์พิพัฒน์สุดยอดเลยพิพัฒน์ย้ายมาอยู่ห้องกิจไหมพิพัฒน์
พิพัฒน์ ไม่เอาครับ
ไม่เอาอะครับแหมน่าเสียดาย อ่า เก่งมาก พิพัฒน์ตอบครูให้ชื่นใจหน่อยสิ My homework is done by me เป็น active หรือ passive ลูก
Passive
เออ เพราะเพราะว่าอะไรครับพิพัฒน์เพราะอะไรจึงเป็น passive ทำเองหรือถูกทำ
ทำถูกทำ
เออการ
เฮ้ย ถูกทำถูก
เออ เออ การบ้านถูกใครทำ ถูกฉันทำ เออ การบ้านถูกฉันทำนั่นเอง อ่า เดี๋ยวนะ มีคนเข้ามาหกคนครูกดรับแป๊บ อ่ะ คนที่เข้ามาทีหลังอย่าลืมไปเช็คชื่อนะ ที่ตามลิงก์ที่ครูส่งให้นะ อ่า โอเค สไลด์นี้ผ่านได้ไหมลูก ได้ไหมอ่า สไลด์นี้ผ่านนะ อ่า โอเค เรามาดูสไลด์ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลย อ่า มาดูสไลด์นี้ อ่า สไลด์นี้ อ่า นักเรียนเห็นสไลด์ชัดเจนไหมลูก อ่า พูดตามครูนะคะ Listen and repeat after me. I eat pizza. พูดตามลูก I eat
I eat
I eat
pizza.
pizza.
เออ I eat pizza อ่า ประโยคถัดไปนะลูก Pizza is eaten by me.
Pizza is eaten by
Pizza is eaten by me.
She drinks milk.
She
She drinks
She drinks milk.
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 อ่า ประโยคข้างล่างนะลูก Milk is drunk by her.
Milk is
Milk is drunk
Milk drunk
ไม่ดื่ม
by her.
อ่า เห็นไหมลูก อ้าว ประโยค she drinks milk เป็น active หรือ passive ลูก
Active
เออ เพราะว่าเธอเป็นคนอะไรลูก เธอเป็นคนอะไร
เป็นคนดื่ม เป็นคนกระทำ
เป็นดูม เออ เป็นคนกระทำ แต่ milk is drunk by her เป็น active หรือ passive ลูก
เป็น passive
เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่านมถูกใครดื่ม ถูก เธอ
เดิม
ดื่ม โอ้ เก่งมาก เยี่ยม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  อ่า อย่าลืมนะลูก ถ้าเป็น passive หนูต้องย้ายเอากรรมขึ้นมาไว้ข้างหน้าอะไร ข้างหน้าประโยค อ่า ตามด้วย verb to be นม นมนี่เขาเรียกว่าเป็น countable noun หรือ uncountable noun เรียนแล้วตอนม สี่ เป็น countable หรือ uncountable
Uncountable.
เออ นับไม่ได้ นับไม่ได้นี่ต้องใช้ is am หรือ are เออ นับไม่ได้ลูก นับไม่ได้ นับนับไม่ได้
Is
Is
ต้อง is นะจำไว้ว่าคำนามนับไม่ได้ต้องใช้ is verb ช่องสามของคำว่าดื่มลูก verb ช่องสามของคำว่าดื่ม
Drunk.
Drunk.
เออ drunk นะคะอ้าวคราวนี้ by she ไม่ได้แล้วต้อง by อะไรลูก
By her.
By her เก่งมาก เพราะต้องทำให้อยู่ในรูปของ object อะไรลูก Object อะไร
Object pronoun ค่ะ
Passive voice.
Object pronoun ลูก object pronoun อ่า เห็นไหมเออ เห็นไหมได้ไหมลูก ได้ไหมอ่า ส่วนประโยคข้างบน ประโยคข้างบนนักเรียนดูนะลูก I eat pizza อ่า เวลาทำเป็น passive voice ก็เอาพิซซ่าขึ้นหน้า พิซซ่าชิ้นเดียวหรือหลายชิ้นลูก พิซซ่าชิ้นเดียวหรือหลายชิ้น
ชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียวเลยต้องใช้อะไรลูก เลยต้องใช้
Is
eat
Is
verb ช่องสามของคำว่ากินลูก eat ate แล้วก็
eaten
Eaten.
Eaten
eaten by I ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ต้อง
ค่ะ
by me เพราะอะไรนะลูก by me
ต้อง by me ค่ะ เพราะว่าต้องเป็น object pronoun ค่ะ
เออ ต้องทำให้เป็น object pronoun อ่ะ ใคร ใคร ใครจะได้คะแนนดีครั้งนี้เป็นพงเพชรหรือกิฟซี่ดี
เป็นกิฟซี่ค่ะ กิฟซี่คนสวยมากพงเพชรไม่ได้หรอกมันเต็มไป
เป็นโฮม โฮมเพจ
เฮ้ยเมนชนีดื้อ
เออ
โฮมเพจ
เพอ
แล้วก็พิพัฒน์ด้วย
ทำไมอู้จะอี้
โฮมเพจ
ใช่ไหมลูก
แบบนี้
เออ อ่ะ โอเค ต้องเป็น object pronoun เข้าใจแล้วนะลูก
ไม่ได้ค่ะ
นายพงษ์ค่ะนายพงษ์ได้
เออสละ
โวยวายนะ
เออ นัตตินีตอบได้นะจ๊ะ นัตตินี
เอ่อ
พวกหล่อนจะ
object pronoun ตะกี้หนูมาหนูงงมากเลยค่ะ
อ๋อ หนูมาหนูงงเหรอ เออ
ใช่ค่ะหนูเพิ่งเข้าตะกี้ครัวกว่าจะกดรับ
เอาเหรอ โอ้ so sorry เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวครูทวนให้
อาจารย์คะนัตตินีด่าครูค่ะนัตตินีโทษครูอ่ะครูไม่ยอมกดรับนัตตินีผิดนัตตินีแรงมาก
เขาเบลมครู
เออเออไม่เป็นไรอ่ะอย่าทะเลาะกัน อ่ะเดี๋ยวครูทวนให้ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวท้ายคาบครูจะมีสอบ เดี๋ยวถ้าใครใครไม่เข้าใจจะจะทำไม่ได้ อ่ะครูทวนนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาช้านะ อ่ะคราวนี้วันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรนะลูก ทวนแบบเร็วเลย Active กับ Passive นะ คนที่เข้ามาทีหลังนะ Active กับ Passive คืออะไร เขาบอกว่า อ่ะเดี๋ยวครูจะพาร้องเพลงสำหรับคนที่เข้ามาทีหลังนะ อ่าร้องตามครูคนอื่นด้วย คนที่เข้ามาก่อนหน้านี้ก็ร้องด้วยนะจ๊ะ Active ประธานทำเอง Active ประธานทำเองแต่ถ้าถูกทำนั้นใช้
ที่ประธานทำเอง
Passive อ่ะนัตตินีลองพูดตามครูสิคะ Active ประธานทำเอง นัตตินี